โอ้ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านครับผมนะฮะ วันนี้นะฮะเรากลับมาเล่น Rune Factory กันอีกครั้งนะฮะหลังจากที่ part ที่แล้วนะผมหยุดไปยาวหลายวันเลยเพราะว่านะฮะผมติดงานอย่างหนักหน่วงเลยนะฮะ แล้วก็มีปัญหากับชีวิตหลายอย่างมากเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะฮะก็เลยแบบไม่ค่อยได้เวลาเล่นกับ Rune Factory กันเท่าไหร่เลยเนาะ วันนี้เราจะกลับมาเล่นกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้นะฮะเราจะมาทำภารกิจกันต่อนั่นเอง ซึ่งผมได้ขวานมาเนาะ <coughs> แล้วเราจะทำการสู้บอสใช่ไหมต่อไป ผมว่าเดี๋ยวผมต้องตัดไม้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเราต้องใช้ไม้จำนวนมากช่วงนี้เนาะ โอเค เราได้ค้อนยังอ๋อมีค้อนแล้วฮะ ผมจะทำการเคลียร์พื้นที่หน่อยแล้วกัน ฉันไม่ได้จะคุยกับเธอ ต้องตัดต้องทำหินเก็บไว้หน่อยนะ ความจริงเกมนี้มันมีเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆนะ อีเวนต์จะเกิดขึ้นแบบสุ่ม ซึ่งแบบบางทีเราก็จะได้อีเวนต์แปลกๆ ซึ่งก็ดีนะ สนุกดี แต่ว่าวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำ quest กันต่อนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าเราจะได้อะไรมาใหม่มั่ง เย็บ กูด ดีมาก <coughs> ผมคุยกับคนในเมืองเองเนี่ย ผมจำไม่ได้ อ่ะยังไม่คุยเลย อืม ผมต้องมาคุยฮะ เลสได้ยินเรื่องนี้ไหม อะไรเหรอพวกคลาย มีเสียงแปลกๆ อ่ะ มีบางอย่างเกิดแปลกๆเกิดขึ้นกับฉันล่ะ อะไรแปลกๆเหรอ เอ่อ ก็ทุกครั้งที่ฉันทำอาหารนะ อาหารของฉันจะหายไป ไปกับตายล่ะ ฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่ฉันกำลังพยายามจะเสิร์ฟอาหารแล้วก็ อันมันอร่อยมากเลยล่ะ เดี๋ยวนะ นั่นนายกำลังกินเองป่ะเนี่ย ให้ตายสิ ผมต้องดูสิ อ่า สวัสดีครับคุณผู้หญิง สวัสดีแฮนซี่ ฮัลโหล โจรนั้น เอ่อ เหมือนกับว่าเขากำลังหาทางของของเขาเองได้แล้ว ฉันเดาว่าไม่นานนี้เขาเพิ่งพูดถึงตัวของเขาเองว่าอะไรเนี่ย แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับตัว เออแต่ อ๋อ เขาไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับกลัวเธอเท่าไหร่นะ โอเค ฉันก็เหมือนกัน ฉันว่างั้นคิดว่านายอย่าทำตัวจน อะไรอะ เขาเรียกว่าฝืนเกินไปนะ โอเค เข้าใจแล้วเขาเป็นห่วงเราฮะ อันนี้ง่ายๆเลย วันนี้เราจะแคสกันไปเรื่อยๆนะคืนนี้ ผมว่าผมเข้าเช็คบ้านนี้ก่อน สวัสดีจ้า ฉันไม่ชอบรถ อ่า วันที่มีเมฆมากเลย สวัสดีจ้า โอเค เราจะไปสำรวจกัน แล้วก็ ไปกันเถอะเลส สักอย่าง เหมือนกับว่ามันจะไปไปทำคดีสักอย่างอะ ซึ่งเพื่ออะไร Hello guys, what are you doing? ฉันกำลังหาเงิน มีเรื่องวิธีการหาเงินไหมฉันไม่แน่ใจนะจ๊ะ อะไรคือ earplug อะ ให้ตายสิ มันขายของคนราคานี่นะ สวัสดี เออเหมือนกับว่าตอนนี้ฝนก็ทำท่าจะตกนะ ควรจะอยู่ที่บ้านดีกว่าวันนี้ หมายถึงฉันด้วยเหรอ What kind of surprise is that? บางครั้งบทพูดของผู้ชายกับผู้ชายมันดูเกย์มากนะครับจริง สวัสดีหลินฟ้า สวัสดีจ้า ฉันอยากกิน milk porridge นะฮะ อ๋อ วันนี้เป็นวันวันนี้เป็นวันเกิดของเขาเหรอเนี่ย อ๋อทีนี้มันลืมวันเกิดตัวเองฮะ ให้ตายสิ ช่างมันเถอะ ฮัลโหล ไม่ไม่ไม่ อากาศดีมากเลยบรรยากาศนี้มันค่อนข้างจะมืดมัวนะ ใช่ วันนี้ก็น่าจะเกิด น่าจะมีฝนตกแหละ ฉันอยากเล่นเพลงจังเลย เพลงที่มันทำให้ทุกคนรู้สึกดีน่ะ ฉันก็รู้สึกว่าดีมากเลยนะ เอ่อ เพลงแบบไหนที่เธอคิดว่าฉันควรจะเล่นงั้นเหรอ ฉันเพลงที่มัน joyful อ่าฮะ เขียนเพลงแบบนั้นแหละ เดี๋ยวเราจีบคนให้หมดหมู่บ้านฮะ จะสร้าง harem ending กัน โอเค ผมว่าเราน่าจะพร้อมที่จะไป โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ลืมไปอย่างหนึ่ง <coughs> อะไรเนี่ย เหมือนกับ ขอดูขอเช็คดิ ไหนดิ make a fertilizer bin ฮะ โอเค เราพอทำอะไรอะ Yes, no. It is something she doesn't want to know, and that's she she was raised anything. อ๋อมันกับว่าเราสงสัยนะเดี๋ยวนะ อ๋อเราเราทำ quest ไปแล้วครั้งที่แล้วผมลืมไปว่าผมทำ quest ไปแล้วฮะจบละโอเค เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคนที่บ้านข้างบนหน่อยมีแอมเบอร์ยังไม่คุย แอมเบอร์อยู่ไหนฮัลโหลแอมเบอร์อยู่นี่ฮะ เลสว่าไง นี่คือครั้งแรกที่เราได้คุยกันใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว ขอขอต้อนรับสู่ออฟฟิศของฉัน นี่เหรอ โอเค พวกอะไรนั้นบอกว่ามันมีพื้นที่มากพอฉันสามารถยืมที่นี่ได้นะ ฉันไปไหนก็ได้ เพราะงั้นฉันรู้สึก ฉันเพิ่งจะย้ายมาเสร็จเรียบร้อยน่ะ เยี่ยมไปเลย อ่า Harvest Report อ๋อ ที่นี่เช็ค Harvest Report ได้เหมือนกับว่าเราสามารถดูได้ว่าพวกพืชผักมันจะเติบโตในช่วงฤดูกาลไหนที่ดีที่สุดในช่วงไหนนะฮะ ซึ่งก็ดูได้ โอเค ขอข้ามแล้วกัน ต้องบอก สวัสดีแอมเบอร์ เอาละฮะเราจะไปสู้กันต่อเอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมไปนี่ก่อนไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเพื่อเอาพลังงานเพิ่มนะฮะเพราะผมเสียพลังงานไปกับโอ้ฮัลโหล โอเคผมจะไม่ใช่แชทโว้ยฮัลโหล ผมต้องเลิกพูดคำว่าฮัลโหลแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมติดมากเกินไปแล้วน่ารำคาญมากผมต้องเลิกพูดคำนี้ เปลี่ยนเป็นสวัสดีเราเองใช่ไหม แค่อาบน้ำเพื่อเพิ่มค่า อาร์ พี นะเดี๋ยวเราจะไปไฟกับบอสแล้ววันนี้ โอเค good to go นะผมจะเลือกอาวุธก่อนเราใช้ดาบขวานนะ <coughs> Let's go ไปกันเถอะ ผมจะพาทุกคนไป Water Ruin นะฮะอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการสู้กับบอสนะใช่ไหมผิดทางวะ ทางนี้ฮะ <coughs> ทางนี้ตามมาตามมาทางนี้ เอาหิวอะไรเนี่ยหิวเหรอมีอะไรให้กินบ้าง หิวใช่ไหมน้อง พี่ให้นี่ฮะ โอ้ยไม่กินข้าวดีกว่าเดี๋ยวกินข้าวครับ โอเค ถ้าเรากินข้าวตอนเที่ยงนะมันจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีนะฮะ เพราะงั้นเด็กๆก็อย่าลืมกินข้าวกันนะฮะสำคัญมาก What the fuck ตายซะพวกบ้า ออกไปหนู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกอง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  อย่าอย่าตีอย่าตีแตกโอเค เยี่ยมฮะ ออกไปบ้าออกไป เดี๋ยวเอาวะ ดีจัง น้ำตาไปแล้ว เฮ้ยออกไปเพื่อน กระดองเต่า ว้าวว้าวว้าวใจเย็นใจเย็น มีเสียงโหยหวนมาจากข้างในฮะ น่าจะมีสัตว์ประหลาดอันตรายอยู่ข้างหน้านั้น เอ๊ะผมได้ของมา นี่มันที่ใส่หมวกนี่นะใส่แป๊บ ดูเพิ่มไปได้ฮะ โอเคเดี๋ยว save ก่อนเราจะลุยกันแล้วน่าจะลุยได้แล้วมั้งบอสมันไม่น่าเก่งมาก ไป เย้ นี่คือเสียงของปีศาจใช่ไหมเนี่ย ที่กลับกลับที่กลับกลับมานักผจญภัยเขาต้องสู่การแข่งขันม้านักผจญภัยวันนี้เราจะมาการเวทกับม้ากันตบมันเลยลูกชาย ตบมันเลยลูกชาย เฮ้ยตีสิหนูตีสิฮะ ตีบอสมันเร็วเร็วเข้าตีบอส มันมันกระจอกจังวะเนี่ย ตอนผมเล่นครั้งแรกเกมเนี้ยเล่นแบบ normal ผมฆ่าแบบใช้เวลาตีมันนานมากไอ้บอสบ้าเนี่ย ฮัลโหลไม่เอาหน้าน้องชาย โอ้ยใจเย็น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 ฮัลโหลคุยกันได้คุยกันได้ค่อยๆคุย สู้เขาสิฟอเต้ฆ่ามันใหญ่ม้าถีบกระโหลกนะ มันจะควิดแล้วมันจะควิดแล้วโอ้ย เอาตายละ บอสกระจอกเกินไปไปเนี่ยพอเล่น easy จ้าฉันรู้แล้วจ้ะเธอ เฮ้ยไม่ตายป่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาป่ะ ไอ้มาเล่าจนภัยอ่ะนะ แทงมันแทงแทงมันฟอเต้แทงมันแทงมัน แทงมันแทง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  โอ้ฟอเต้ตายแล้วว่ะ ฟอเต้ขาฟอเต้ตื่นค่ะ เออไม่ stun ไม่ stun ไม่ stun ลูกไม่ stun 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 ใจเย็นดิคุยกันได้เว้ยคุยกันได้ ใจเย็นเพื่อนใจเย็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 นเว้ยฮัลโหล ผมตายอ่ะให้ตายสิ ดีไหมไอ้หมอโจไม่ไม่ปรับเงินผม เซ็งจังฆ่าบอสไม่ได้เอาใหม่ดิ ไอ้เราก็มันกระจอกไปแปลกๆ เอาใหม่ใหม่ใหม่เราต้องทำได้เราทำได้ทุกคนจริงๆ ไอ้หมาบ้านั้นมันอยู่ก็ อาละวาดขึ้นมาเฉยเลย ต้องฆ่ามันสามครั้งอ่ะให้ตายสิ <coughs> พอเกมนี้ผมไม่มีท่าฮิวแล้วมันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย คือปกติผมมีท่าฮิวก็จะฆ่ามันง่ายขึ้นหน่อยแต่วันนี้ผมไม่ได้ไม่มีท่าฮิวเขาเสียใจ โอ้ยทำไมเมาส์ทำไมจอมันเอื้อยเงี้ย ขออีกทีขออีกทีต้องฆ่าได้ Get out man get out ต้องฆ่าเจ้าหมานี้ให้ได้ ฟอเต้ไฟมัน ฟอเต้สู้มันสิฟอเต้ ดีมาก ตกม้าแล้วตกม้า สามทีสามทีฆ่ามัน อ้าว มันมันตายแล้วอ่ะ อ๋อยังยังยัง โอเคโอเคมามา ก๊อกสองก๊อกสองฟอเต้หลบฟอเต้หลบฟอเต้หลบโอ้ยเจ็บโอ้ยไอ้เจ็บโอ้ยพอแล้วไอ้บ้า ขอบคุณมากฟอเต้เธอยิ้มให้ฉันเธอใจดีมาก หลบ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 โอ้ยแรงแรงแรงโอ้ยแรงแรงแรง เออช่วยตายแล้วที เย้ คุยคุยคุย เย้ทำได้แล้วทุกคนเราเก่งมากจบแล้วใช่ไหมแกเป็นคนอีกแล้วเนี่ยโอ้เขาได้เป็นผู้ชายล่ะ เราพาเขาไปที่คลินิกดีกว่านะ เหมือนเขาว่าเขาจะบาดเจ็บมากเหมือนกันนะเนี่ย ฉันคิดว่าบางทีน่าจะเขาอยู่นี่สองสามวันนะ โอ้ โอเคครับก็ดีฮะ แล้วตกลงว่าหมอนี่เป็นใครเนี่ย เออฉันคิดว่าคงเป็นคนที่ได้ยินจาก เออเคยได้ยินเรื่องของเสียงเสียงต้องสาปหรือเปล่า เหมือนกับว่าเป็นเสียงที่ผู้คนต่างได้ยินแล้วก็คิดว่าเป็นเสียงความตายตอนค่ำคืนน่ะใช่ฉันก็ได้ยินเหมือนกันนะผมได้ไปที่วอเตอร์รูอินมาแล้วก็ได้เห็นเกี่ยวกับ อ๋อได้ไปเจอเหมือนกับว่าอะไรเนี่ย อ๋อฉันไปเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอพอฉันไปอยู่ที่นั่นที่วอเตอร์รูอินนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าฉันได้ต่อได้ทำการเอาชนะสัตว์ประหลาดที่คอยอยู่ที่นั่นแล้วก็แล้วมันก็เปลี่ยนมากลายเป็นมนุษย์ตัวนี้แหละ เหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันก็คือมนุษย์อีกแล้วเหรอสัตว์ประหลาดกลายเป็นมนุษย์อีกแล้วเหรอเนี่ยใช่ แต่ว่า ทำไมมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วยเนี่ยฮะ ทำไมสัตว์ประหลาดกลายเป็นมนุษย์เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพลังของฉันที่เรียกว่าพลังเอิร์ธเมดนะ มันทำให้เหมือนกับพลังที่ทำให้สามารถ แปลงร่างพวกนั้นกลับมาได้ แต่ว่านอกจากนี้แล้วยังมีบางอย่างอันนึงก็คือ อะไร บางที monster พวกนั้นที่เธอเอาชนะได้เนี่ยจะเป็นพวกประเภทพิเศษนะ บางทีเนี่ยมันอาจจะสามารถ มีพลังบางอย่างที่เป็นพลังพิเศษที่ทำให้พวกมัน กลับร่างเดิมด้วยการที่คนใช้พลังของคุณ พลังบางอย่าง special property บางทีเธอนายน่าจะเหนื่อยแหละวันนี้นายจะพักเอาปล่อยเขากับฉันนี่แหละแล้วก็ไปพักสักพักหนึ่งแล้วกันนะ ขอบคุณมากเลยครับไม่เป็นไรหรอกนะ โอเคเรียบร้อย เคลียร์ quest นะฮะวันนี้เราก็ทำ quest จบอย่างง่ายดายอีกวันหนึ่ง ผมควรปลูกผักเพิ่มอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมปลูกผักเสร็จแล้วเราคงจะพักไว้ก่อนวันนี้ขอยี่สิบนาทีแล้วกันเพราะว่าคืนนี้ผม cast ตอนตีห้าว่ะไม่ไหวผมง่วงมากเลยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะทุกคนกับการ cast Rune Factory ตอนนี้เอาแค่เคลียร์บอสก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่นะฮะพรุ่งนี้เองเดี๋ยวเรามาดูว่าเราทำอะไรได้มั่งต่อเนาะกับการเล่น Rune Factory ช่วงนี้นะครับผมอัพคลิปไม่ค่อยไม่ค่อยถี่เอ๊ะก็อัพทุกวันนะแต่ว่าเหมือนกับผมค่อนข้างจะเหนื่อยกับการทำงานมากช่วงนี้ เพราะผมใช้พลังงานส่วนใหญ่กับการทำงานแล้วก็รับคือผมทำงานบริษัทด้วยไงก็เลยแบบค่อนข้างจะเหนื่อยเนาะ โอเคครับวันนี้เราขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะขอ save ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมขอไปนอนแล้วพรุ่งนี้ผมทำงานแต่เช้า ตีห้าเนี่ยไอ้ตายสิ ขอบคุณมากผมที่ทุกคนรับชมรับฟังนะเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ